สวัสดีค่ะ วันนี้แอดเอานิทานสอนใจมาให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากหนังสือชื่อนิทานคุณธรรม เขียนและเรียบเรียงโดยนิทัศน์ธีรวิทย์ เป็นของสำนักพิมพ์บุ๊กสมายค่ะ เรื่องราวมีดังนี้ค่ะ คนฉลาดกับคนโง่ไปร่อนทองด้วยกัน หลังจากที่ร่อนทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกลับบ้าน ซึ่งแต่ละคนก็นำเอาทองที่ร่อนได้และถุงน้ำหนัง ซึ่งบรรจุน้ำไว้เต็มติดตัวกลับมาด้วย เพราะในการเดินทางกลับนั้นจะต้องผ่านทะเลทราย ซึ่งน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ฉะนั้นพวกเขาจะดื่มทีละแค่อึกเดียว คนฉลาดเห็นคนโง่ไม่ค่อยดื่มน้ำ จึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทองจึงพูดว่า ข้ายอมให้เจ้าดื่มน้ำอึกหนึ่ง ขอเพียงแค่เจ้าให้ทองข้าหนึ่งตำลึงก็พอ คนโง่ไม่ว่าอะไรเลย และผงกหัวตกลง ไม่นานต่อมา คนโง่ก็ถามคนฉลาดว่า ให้ข้าดื่มน้ำอีกสักอึกได้ไหม คนฉลาดตอบอย่างร่าเริงว่า ได้สิ แต่คราวนี้ต้องแลกกับทอง2ตำลึงนะ คนโง่ก็ตอบกลับทันทีว่า ได้อยู่แล้ว ทั้งคู่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คนฉลาดยอมดื่มน้ำน้อยลงอีกหน่อย แต่ก็แลกกับทองของคนโง่มาได้ทั้งหมด คนฉลาดแบกทองหนักขึ้นทุกที แต่ก็นึกดีใจ เทียบกับไปร่อนทองแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามาก และไม่ต้องเสียเวลามากด้วย ซ้ำยังไม่ต้องเหนื่อยแทบเป็นแทบตายในการร่อนทอง นับว่ารวยทางลัดได้จริงๆ แต่คนโง่กลับไม่รู้สึกอะไรเช่นนั้น รู้สึกแค่ว่าตอนนี้ตัวเบามากและมีความสุขจริงๆ คนฉลาดนึกในใจว่ามันโง่จริงๆ ทั้งสองเดินทางมาจนเกือบถึงขอบทะเลทรายแล้ว แต่คนฉลาดทนความทรมานจากความกระหายน้ำต่อไปอีกไม่ไหว เขาล้มลงไปกองกับพื้น คนโง่ให้เขาดื่มน้ำอึกเล็กๆ เขาจึงฟื้นขึ้นมาอย่างสลึมสลือ คนฉลาดหมดเรี่ยวแรง เหลือแต่ลมหายใจ พูดกับคนโง่ว่า ข้ายอมให้ทอง1ตำลึงแลกกับน้ำ1อึกของเจ้า คนโง่เขย่าถุงน้ำของตัวเองแล้วก็สั่นหัว คนฉลาดด้วยความกระหายน้ำอย่างเต็มที่แล้ว ก็เลยยอมบอกว่า ทอง2ตำลึงแลกกับน้ำ1อึกนะ คนโง่ยังคงสั่นหัว งั้นข้าให้ทองเจ้าทั้งหมดแลกกับน้ำ1อึกของเจ้าตกลงหรือไม่ คนโง่ยังคงสั่นหัว พร้อมกับชี้ไปข้างหน้าแล้วพูดว่า เจ้าดูสิ คนฉลาดงงหัวขึ้นมาดู ไม่ไกลนักมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง คนฉลาดตะเกียกตะกายคลานไปได้ไม่กี่ก้าว แข็งใจพูดออกมาว่า ตอนนี้ข้าต้องการแค่น้ำเพื่อให้รอดชีวิตเท่านั้น คนโง่จึงยื่นถุงน้ำให้คนฉลาดดู พลางสั่นหัวและพูดว่า ที่ข้าสั่นหัวปฏิเสธก็เพราะไม่มีน้ำเหลือแล้ว นิทานเรื่องนี้ทิ้งให้จบไว้เพียงแค่นี้ ผู้เขียนคงต้องการให้เพื่อนๆคิดกันต่อเองว่า ตกลงแล้วใครที่โง่ ใครที่ฉลาดกันแน่ จริงๆแล้วเรื่องของความโลภในทรัพย์สินเงินทองนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราตาบอด และทำให้เรามองไม่เห็นสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เรามักจะคิดแค่เพียงว่า ถ้าเรารวยและมีเงินทองมากมาย ก็จะทำให้เราทำอะไรก็ได้ แต่หารู้ไหมว่า สถานการณ์ที่แตกต่างกันไป บางครั้งมีเงินมากมายก็ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลย ดังนั้นจะทำอะไรจงพิจารณาให้ถ้วนที และจงอย่าให้ความโลภมาทำให้เราหลงผิดคิดผิด และสุดท้ายเราอาจจะตายเหมือนกับคนฉลาดในเรื่อง ซึ่งมีทองอยู่เต็มตัว แต่ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตไว้ได้